Tech on Time อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเทคโนโลยีนั้นมาเร็วไปเร็วครับ เทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมไม่ทันไรก็จะเสื่อมความนิยมลงไป อย่างเช่นเมื่อในอดีตคอมพิวเตอร์ PC ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่ก็ถูก Laptop เข้ามาแทนที่ จนความนิยมของคอมพิวเตอร์ PC นั้นค่อยๆ ลดลงน้อยลงไป แต่สถานะที่เคยเกิดขึ้นกับ PC เมื่อในอดีต <laughs> กำลังเกิดขึ้นกับ Laptop เช่นกันครับ เมื่อล่าสุด Samsung กำลังหยุดการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในตระกูล Laptop ทุกชนิดในทวีปยุโรป ด้วยสาเหตุในเรื่องความต้องการของตลาดที่มีน้อยลงนั่นเอง โดย Samsung ได้กล่าวว่า บริษัทต้องปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาดภายในยุโรป จึงต้องทำการยุติการขายคอมพิวเตอร์ Laptop รวมทั้ง Chromebook ในยุโรปตั้งแต่ตอนนี้ โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับตลาดในที่อื่นๆแต่อย่างใด แม้ว่า Samsung นั้นเพิ่งจะส่งผลิตภัณฑ์ล่าสุด Chromebook 2 ออกมาไม่นาน แต่ด้วยยอดขายที่ลดลงของคอมพิวเตอร์ในทั่วโลกทำให้ Samsung กลับต้องขออำลาการแข่งขันในตลาดนี้ไปก่อนเวลาอันควรครับ ซึ่งถ้าในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี Samsung ก็จะมีโอกาสกลับเข้าสู่วงการนี้อีกครั้งอย่างแน่นอน เพราะมีการคาดการณ์ที่ว่ายอดขายคอมพิวเตอร์นั้นจะเริ่มคงที่ และจะมีการเจริญเติบโตใน Chromebook แทนนั่นเอง Tech on Time.